นี่มีกี่ตัวแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ140กว่า มันซื้อเรื่อยครับซื้อทีละ5 ตัว 15 แม่10 แม่
อ๋อ
เริ่มเลี้ยงมาเรื่อยเราก็ซื้อรวมเรื่อยเพิ่มขึ้นมาเรื่อย จะมีแม่ถึง20-30 แม่ขึ้นมาตอนนี้ก็ลูกขึ้นก็แพร่ออก
ครับ
ตอนนี้เราก็มาหยุดซื้อ
ตอนนี้หยุดซื้อแล้วเพราะขายอย่างเดียว
บอกขาย
ได้ขายไปหรือยังครับ2 ปีนี้
มันขายไปปีนึงขาย2 รอบ
ครับ
ปีก็ได้ตั้งแต่
โอ้
ขายไป2 รอบ
รอบละกี่ตัวครับช่วงที่ขายไป
รอบแล้วแต่ช่วงจังหวะแล้วแต่จะให้ตัวเมียแล้วก็กลับไปเป็นแม่ ถ้าจะพูดแล้วก็คัดเอาออกขายไป
อ๋อ ครับ หน่อยเนาะว่าตอนที่คุณลุงนำแกะมาเลี้ยงต่อจากแพะเนาะ หนักใจไหมว่าเราจะไปขายที่ไหน
ก็ทีแรกก็คิดต้องการไม่รู้จะขายที่ไหนแต่ไม่รู้จะทำอาชีพอะไร
ครับ
เพราะเขาว่ามันดีมันเลี้ยงขึ้นมาก็หัดแล้วก็เลยเลี้ยงมุนซื้อมุนเลี้ยง ว่ามันจะได้ยังไงก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
อืม ยังไม่รู้ที่ขายด้วย
ถ้าไม่ รู้ที่ พ่อค้าก็มันก็จะมีเหมือนกันแต่เราก็ดื้อซื้อเพราะไม่ได้ทำไรแล้ว
<laughs> ครับ อ้าวอ๋อ
ก็เลยหันมาเลี้ยงมันก็อยู่ของมันก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็พ่อค้าก็เริ่มมีมาคนสองคน
อ่า
แต่รุ่นนี้เยอะ
อืม ตอนนี้รู้แล้วว่าเราก็เลี้ยงพ่อค้าเยอะเลย
เยอะ
ไม่มีให้เขาอย่างเดียว
ไม่มีไอ้ขายอย่างเดียว
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลเขาแหลมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับมาพูดคุยกับคุณลุงสมควรนะครับคุณลุงมีอาชีพเลี้ยงแกะนะครับเพิ่งได้2 ปีนะครับไปดูว่าเลี้ยงแกะแล้วจะไปขายที่ไหนมาฟังคลิปนี้กันเลยครับ
อยู่สมควร
คุณลุงสมควรเลี้ยงแกะมานานหรือยังครับ
2-3 ปีนี่
2-3 ปีแสดงว่าเพิ่งเลี้ยงเลย
เพิ่งจะเริ่มเลี้ยง
ก่อนหน้านั้นคุณลุงทำอะไร
ก็ประกอบก็ทำไร่อ้อยอะไรมันนี่แหละอันนี้ก็มาหยุด
ตอนนี้ได้ทำไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ปลายปีก็จะทำข้าวโพดแล้วก็เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะไปด้วยเลี้ยงวัวไปด้วย
อืม
หลายอย่าง
ก็คือก็ยังทำไร่อ้อยอยู่
ยังทำไร่อ้อยอยู่อ้อยมันจะทำหยุดแล้ว
หยุดแล้วก็ยังเหลือข้าวโพดที่ยังทำอยู่
ยังทำข้าวโพดอยู่
อืมพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับคุณลุงสมควร
ที่ทำอยู่นี่ประมาณ80 กว่าไร่ ที่เลี้ยง
80 กว่าไร่
80 กว่าไร่เช่าด้วย
เป็นที่ของตัวเองเหรอครับ
เช่าเขาด้วยแล้วก็เลี้ยงของที่เขาของด้วย
อืม ก่อนหน้านั้นไม่เคยเลี้ยงแกะเลย
ไม่เคยเลย ก็เพิ่งหันมาเลี้ยงที่แรกก็เลี้ยงแพะ เลี้ยงแพะก็100 กว่าเหมือนกัน
ครับ
แล้วแพะมาขี้ไหลเอาไม่อยู่พอมาตายตายก็หยุดเลี้ยงแพะขายแพะออกก็เริ่มเอาแกะลง ตอนนี้ก็เลยเลี้ยงแกะมาเรื่อย
ผมถามก่อนแต่ก่อนคือคุณลุงเลี้ยงแพะมาก่อน แพะก็คือมันเป็นยังไงมันขี้ไหลเหรอครับหรือยังไง
ที่ไหลเอาไม่อยู่
ตายเยอะ
ตายเยอะตายไป70 กว่า
ครับ
ตายที่เอาไม่อยู่หยุดตายเลยหยุดเลี้ยง
แต่ทีนี้ก็หยุดเลี้ยง
ก็ขาย
หลังจากนั้นก็เลยเอาแกะมาเลี้ยงต่อ
เอาแกะมาเลี้ยงต่อ
แล้วทีนี้แกะเป็นยังไงครับขี้ไหลเหมือนกันไหม
ก็ไม่เคยเป็นครับเป็นนิดๆหน่อยๆ ให้ยาให้อะไรก็หาย
อ๋อ
มันแข็งแรงกว่าแกะเยอะ
แกะนี่นะ
ครับ แข็งกว่าเยอะ มันก็จะเป็นโรคพูดง่ายๆ
อืม
ไม่เหมือนแพะแพะนี่เป็นปุ๊บปุ๊บปั๊บมันก็จะตายเลยเอาทันก็ทันเอาไม่ทันก็ตายเลย แต่ตอนที่เริ่มเลี้ยงมาผมก็รู้มา
อืม แกะที่คุณลุงเลี้ยงเนี่ยเป็นแกะพันธุ์อะไรครับ
มันก็รวม กัน
รวมมิตรเลย
รวมเลย
มีทั้งขนยาวขนสั้น
มีขนยาวขนสั้นรวม
ครับ แล้ว ที่เลี้ยงมาระหว่างขนยาวกับขนสั้นเนี่ยอันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากัน
ก็พอๆกัน
พอๆกัน
พอ
ครับ มีปัญหาอะไรไหมครับตั้งแต่เลี้ยงแกะมา
ๆก็ไม่มีก็มาเรื่อยๆดีกว่าแพะเยอะได้แล้วก็รายได้ต่อปีก็พอสมควร
อืม
ก็ได้อยู่
ตอนนี้มีกี่ตัวแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ140 กว่า
104กว่าตัว40กว่าตัว
140 กว่าตัว
เริ่มต้นเอามากี่ตัวครับตอนนั้น
มันซื้อเรื่อยครับซื้อทีละ5 ตัว15 แม่10 แม่
อ๋อ
เริ่มเลี้ยงมาเรื่อยเราก็ซื้อรวมเรื่อยเพิ่มขึ้นมาเรื่อย ถ้ามีแม่ถึง20-30 แม่ขึ้นมาตอนนี้ก็ลูกคุณก็แผ่ออก
ครับ
ทีนี้เราก็มาหยุดซื้อ
ตอนนี้หยุดซื้อแล้วเพราะขายอย่างเดียว
ออกขายอย่างเดียว
ได้ขายไปหรือยังครับ2 ปีนี้
มันขายไปปีนึงขาย2 รอบ
ครับ
ปีก็ได้200,000 กว่าบาท
โอ้
ขายไป2 รอบ
รอบละกี่ตัวครับช่วงที่ขายไป
รอบแล้วแต่ตกช่วงจังหวะแล้วแต่จะให้ตัวเมียแล้วก็กลับไปเป็นแม่ ถ้าตะผู้แล้วก็คัดเอาออกขายไป
อ๋อ ครับ แล้วตลาดที่ไหนครับคุณลุงที่เข้ามาซื้อ
มันพ่อค้าผ่านมา
ผ่านไปผ่านมา
ที่รู้จัก เขาก็ให้เบอร์ไว้
อืม อ๋อ
พอเราจะขายก็โทรไปเขาก็มาหา
ครับ ผมถามหน่อยเนาะว่าตอนที่คุณลุงนำแกะมาเลี้ยงต่อจากแพะเนาะ หนักใจไหมว่าเราจะไปขายที่ไหน
ก็ทีแรกก็คิดต้องการไม่รู้จะขายที่ไหนแต่ไม่รู้จะทำอาชีพอะไร
ครับ
ก็เขาว่ามันดีจะเลี้ยงขึ้นมาก็หัดแล้วก็เลยเลี้ยงหมุนซื้อหมุนเลี้ยง ว่ามันจะได้ยังไงก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
อืม ยังไม่รู้ที่ขายด้วย
ถ้าไม่รู้ ที่ พ่อค้าก็มันก็จะมีเหมือนกันแต่เราก็ดื้อซื้อเพราะไม่ได้ทำไรแล้ว
<laughs> ครับ อ้าวอ๋อ
ก็เลยหันมาเลี้ยงมันก็อยู่ของมันก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็พ่อค้าก็เริ่มมีมาคนสองคน
อ่า
เราก็มาพอมารู้จักกันแล้วรู้จักเขาก็ทิ้งเบอร์
อ๋อ ทิ้งเบอร์ไว้ให้
ให้ก็เริ่มรู้จัก แต่เดี๋ยวนี้เยอะ
อืม ตอนนี้รู้แล้วว่าเราก็เลี้ยงพ่อค้าเยอะเลย
เยอะ
ไม่มีให้เขาอย่างเดียว
ไม่มีให้ขายอย่างเดียว
แต่ก่อนเลี้ยงใหม่ๆก็คิดหน้าคิดหลังอยู่เนาะว่าจะขายที่ไหน
คิดได้หลังอยู่ไม่รู้จะไปทางไหน
ครับ
แล้วก็ไม่มีจะจับอาชีพอะไรก็หันเลี้ยงดู
อื มครับ อ๋อนี่ก็ ลองดูเนาะลองสักตั้งดู
ลองดู
ครับ
ก็ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าก็ยังชั่วขึ้นมา
แล้ว อืม
เริ่มดีขึ้น ขึ้นมา ถ้ามันก็ช้าแล้วก็จะใช้ความช้าความนานมารวมกัน
ครับ
ค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยไปเรื่อย
ครับ แล้วคุณลุงสมควรเอาความรู้จากการเลี้ยงแกะมายังไงครับเนี่ย ได้ความรู้มายังไงใครไปสอนหรือจะไปดูงานที่ไหนไหมครับ
ไม่ได้ดู ทีแรกก็เริ่มรู้จักพ่อค้าก็แนะนำคน
ครับ
ก็เริ่มเลี้ยงแพะไหมจะพาไปดูเขาก็พาไปที่
ครับ
หนองเต่าพาไปดูเขา
น้องเต่าที่ไหนครับ
หนองเต่าต่อเนี่ยเขายากตา
อืม
สายใหม่
พาไปดู
พาไปดูบอกไปซื้อมา
ก็เลยไปซื้อจากที่นั่นมาเลย
ซื้อจากที่นั่นมาเลยแม่ละ5,000
ครับ แล้วรู้ไหมครับว่าอาหารการกินเขานี่เขากินอะไรบ้างตอนนั้นน่ะ
ตอน ก็เริ่มแรกเลยที่เลี้ยงแพะนั้นตักกระตินให้กิน
อ๋อครับ
แต่ก็รถไถใหญ่เราวิ่งตักมาให้
อ๋อ
กินเรื่อย พอกินไปมาประมาณสักปีถึงปีนี่แหละ มันก็เริ่มมาเป็นท้องเดิน ทีหลังมันไม่อยู่
อืมเอาไม่อยู่
ไม่รู้จะทำยังไงก็ตายก็ทิ้งอย่างเดียว
ก็เลยเปลี่ยนจากแพะเป็นแกะ
เป็นกับแพะของแก
แล้ว แกะนี่ เขาก็เลี้ยงง่ายกว่าเนาะ
เรื่องง่ายกว่า
เลี้ยงง่ายกว่าเขากินหญ้ากินอะไร นะครับการผสมของคุณลุงล่ะครับผสมยังไงผสมพ่อพันธุ์เหรอครับเอาพ่อพันธุ์มาลง
เอาพ่อพันธุ์มาลง ตอนนี้เอาเลือดร้อยมาลงมาตัวหนึ่ง เพิ่งเอามาลงได้2 วัน ลง2 วันก็เริ่มแล้วครับไปได้2
อ๋อ
แม่3 แม่
ตอนนี้พี่140กว่าตัวนี้มีพ่อพันธุ์กี่ตัวครับตอนนี้
3 ตัว
เลือดร้อยทั้งหมดเลยป่ะครับ
ไม่ใช่ ทาง2 ตัวเลือดร้อยเพิ่งเอามาลงตัว
อ๋อ ลูกผสมมีสองตัว
2 ตัว
มีเลือดร้อยตัวหนึ่ง
เลือดร้อยตัวหนึ่ง
ซื้อมาแพงไหมครับเลือดร้อย
10,000 ตัว
ตัวหนึ่ง10,000
10,000
แพงเนาะ
แพงเหมือนกัน
ก็สมราคาเขาเพราะว่ามันเป็นเลือดร้อย
ผสมราคา พอลูกมาออกมาเราก็จะตอนนี้ก็จะขายเริ่มขายค่อยชั่วคนใดดีขึ้นมา
อ๋อก็เรียกว่าก็ขยายพันธุกรรมเพื่อให้เขาโตขึ้นเรื่อยๆใครแนะนำมาครับว่าต้องเอาเลือดร้อยมาลงอย่างเงี้ย
ก็ คิดหาเอง
อืม
อยากจะเอามาเลี้ยงดูอยากให้ <coughs> พอพันธุ์มันใหญ่มัน
ครับ
ให้ลูกมันใหญ่ขึ้นมามันเลยแต่เผ่ามันเลยใหญ่ขึ้นมาใหญ่อีก
ไปเห็นมาเหรอครับ ไปเห็นมาหรือยังไง
ไปเห็นมา
อ๋อ
เห็นก็เลี้ยงมาเราก็อยากได้มาลง
ก็อยากได้มาลง ก็อยากให้แก่เรามันพันธุกรรมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นขายก็จะได้ราคาเพิ่มขึ้นเนาะ
เพิ่ม
มีการเลี้ยงก็คือเป็นการน็อกลวดเนาะน็อกไฟน็อกลวดไฟไว้ เขาก็จะกินบริเวณนี้เนาะคุณลุงเนาะ
บริเวณนี้เลาะไปเลาะมา ทีแรกจะไปตะบนนี้นู้นไปโผล่หน้าบ้าน
อืม
คือถนนที่เลี้ยงไปถึงนู้น
อ่า โอ้
80 กว่าไร่วนไปถึงนู้น
ครับ อันนี้ตั้งแต่เช้ายันเย็นคุณลุงทำอะไรบ้างในการเลี้ยงแกะเนี่ย
ก็ไม่ทำอะไรก็เลี้ยงทั้งเขา
เช้ามาคือปล่อยออกจากคอก
2-3 โมงก็ปล่อยออกเรื่องบ่ายไปเดียวก็เข้าคอก
ครับ
ก็บ่าย 3ปล่อยเลี้ยง
ก็คือปล่อยสองรอบ
3-4 โมง ปล่อย
ปล่อยรอบเช้ากับรอบบ่าย
รอบบ่าย
รอบกลางวันก็ให้เข้าคอก
เข้าคอก
แล้วเรื่อง อาหารเสริมเขามีไหมครับคุณลุง
ไม่มีเลี้ยงอย่างเดียวปล่อยเลี้ยงธรรมชาติ
ไม่มี เลี้ยงธรรมชาติกินหญ้าอย่างเดียว ฟางเฟิงมีให้เขาไหมครับ
มีฟางให้เอาลงก็ยังไม่ได้ลงในฟางปีกาย300
อืม
กว่ากล่อง
เขากินฟางด้วย
กินฟางด้วย
หลักๆก็จะเป็นอาหารก็คือมีหญ้ามีฟาง ที่เหลือก็ไม่มีแล้ว
ไม่มี
อืมแล้วเรื่องการคลอดลูกของเขาล่ะคุณลุงปีหนึ่งปีหนึ่งแก่เนี่ยสามารถออกลูกได้กี่ตัว กี่ครั้ง
ก็แล้วแต่แม่ถ้าแม่เยอะก็ออกเยอะ
ครับ อย่างตัวหนึ่งสามารถออกได้ กี่ครั้งต่อปีครับตอนนี้
สองครั้ง
ประมาณสองครั้งต่อปี
พอมาท้อง5 เดือน
อ๋อ
ตัวหนึ่งมันจะมีโอกาสออกได้สองครั้ง
ก็คือท้อง5 เดือน พอออกเสร็จก็ประมาณเดือนหนึ่งก็ทับได้ใหม่
นั่นแหละ
ก็ปีหนึ่งก็ออกประมาณสองรอบ
สองรอบ
อ๋อเคยมีออกแฝดไหมครับ
ก็แล้วตัวบางทีตัวหนักปุ๊บก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็มีเหมือนกันสังเกตดูแต่ละแม่
อืม
เป็นยังไง
เคยมีแฝดไหมครับแกะ
มีถ้าแฝดมันก็ชอบเลี้ยงยาก
<laughs> มันเป็นยังไงครับ
ตัวเดียวเลี้ยงสะดวกกว่าเลี้ยงง่ายโตไว
มันมีนมแค่สองเต้าเนาะ
มีสองเต้า เหมือนแพะนะแพะนะตาออกสามออกสี่ไม่เคยได้ ตอนที่เลี้ยงใหม่ๆนะ
อ๋อ ครับครับ
ตอนนี้มาหัดเลี้ยงแกะที่ตัวเดียวมันจะโตไวกว่า
อืม
สมบูรณ์ เหมือนนั่นไวกว่ากัน
เรื่องพวกฉีดยาวัคซีนป้องกันโรคอย่างเงี้ยคุณลุงมีฉีดอะไรไหมครับตรงนี้
มีถึงกำหนดแล้วไปเอายาที่เกษตร ทำราย วัคซีน
เกษตรอำเภอ
ที่อำเภอไปเอาวัคซีนมา
ป้องกันอะไรครับตอนนั้น
ก็มาก็จะพวกกันขี้ไหลขี้อะไรจะพวกอย่างนี้เนี่ยพอถึงกำหนด พอถึงเดือนแล้วก็เราก็ไปเอามาเอาน้ำแข็งใส่กระติกแล้วใส่มาก็มาขีดผลเอง
อ๋อน่าจะเป็นปากเปื่อยเท้าเปื่อยไหม
ก็ป้องกันพวกนี้
อ๋อ
พอตกรอบปีถึงเดือนนี่ขีดไปแล้ว
กี่เดือนครับกี่เดือนไปฉีด
6 เดือน
6 เดือนไปรับที
6 เดือนไปรับมา
ก็คือเขาจะมีวงรอบให้ไปรับเหรอครับหรือว่า
พอตกถึงรอบนี้พวกอี อะไรมันก็เรียกอะไรนั่น ผู้ช่วย
ครับ
ผู้ช่วยต้องมาจดว่ามีสัตว์กี่ตัวกี่ตัวมีวัวกี่ตัวมีแกะกี่ตัวมีวัวกี่
อ๋อ ครับ เหมือนลงทะเบียนไว้
ลงทะเบียนไว้
ครับ
ตอนนี้เราก็ไปเอาที่เกษตรมา
อืม
เราก็ไปเอามาก็มาแจก
ปกติใส่น้ำแข็งไปเอาจากวัคซีน
ถ้าเลี้ยงแล้วคนไม่เคยเลี้ยงก็มาหัดเลี้ยงบริษัทก็เติมถึง
อืมก็ถือว่าเป็นคุณลุงสมควรเป็นมือใหม่ในการเลี้ยงแกะเลยเนาะ
มือใหม่
2 ปีเองนะครับ
2-3 ปีพอ
อยากจะฝากบอกถึงมือใหม่หน่อย ยังไม่มีอาชีพ หมายถึงว่า เลิกจากการทำไร่ทำนา อยากจะหาอาชีพเสริมเหมือนคุณลุงสมควรเนี่ย แนะนำหน่อยครับว่า เลี้ยงแกะเนี่ย ควรจะเริ่มต้นยังไงดี
ก็แล้วแต่จะเลี้ยงมากก็มีทุนมากก็เลี้ยงมากก็ถึงเงินไว
ครับ
ถ้ามีน้อยก็ค่อยเลี้ยงไปก็
จะค่อยไต่ขึ้นไป
ค่อยได้ ก็ได้กันไปเรื่อย
ครับ
ก็มีแค่นั้นก็ไม่มีอะไรมาก
ต้องมีพื้นที่มีโรงเรือนไหมครับ
แล้วแต่ ถ้าไปเลี้ยงแกะนี่โรงเรือนเราไม่ต้องไปทำโรงเรือนเหมือนแพะให้อยู่กับดินธรรมดาได้
อยู่ในดินได้
อยู่ในดินได้ไม่เป็นไร
โอ
ถ้าแพะนี่เราต้องทำโรงเรือนให้มันนอนต้องทำพื้นยกพื้นให้มันนอนเลี้ยงยาก
้ ยกสูงขึ้น อ๋อ นี่คือ คอกแกะเขาจะไม่ต้องทำโรงเรือนยกสูงขึ้นแล้ว นอนกับดินได้
ถ้าเราทำได้ก็ดีแต่ว่า
อืม
มันยาก พอลองแล้ว
อืม ครับ
มันยากนี่ก็จะลองหัดฝึกทำให้จริงๆแต่น้ำหนักมันเยอะ เนี่ยโรคน้ำขัง
<laughs> อ๋อ มันอยู่กันหลายตัวมันน้ำหนักมันเยอะ
น้ำหนักมันเยอะ
ก็ทำได้แต่ว่ามันก็ มีงบประมาณเพิ่มขึ้นอีกเนาะ
ต้องออกประมาณเพิ่มขึ้นอีกจะต้องมีทุน
อืม
ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแค่นี้แล้วการเลี้ยงง่าย
ครับ มีพื้นที่เนาะ มีพื้นที่มีหญ้าให้เขากิน
มีพื้นที่เราให้มันเลี้ยงแล้ว เราลงทุนไปนิดๆหน่อยๆก็ลงทุนแรงเลี้ยงมันแค่นั้นเอง
ครับ อย่างน็อกลวดอย่างนี้คุณลุงใช้เครื่องกี่ตัวครับในการน็อกเนี่ย
หม้อตัวเดียว หม้อ
12 โวลต์ไหมครับ
12 โวลต์
โอ้ แสดงว่ามันน็อกได้ไกลมากเลยนะเนี่ย
ระดับที่นอกทีแรกเลยไปเป็นโหลยาวไปถึงนู้น
โอ้
คลอง
ครับครับ
ยาวไกล
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ได้ไฟไม่ได้ปล่อยไปไกลแล้วไปแค่สุดที่แค่ตรงนี้แล้วก็ตัดออก
บางทีก็น็อกหลอกด้วยเนาะ มีน็อกหลอกได้ไหม
แต่ว่า โอ้แกะนี่โดยมากก็นอกหลอกมันก็อยู่ มันไม่เหมือนแพะแพะโดนละจำแกะโดนมันก็จำดื้อ
อ๋อ บางทีตัวที่มีขนเนาะ มันไม่โดนตัวเขา
นั่นแหละ
มันก็แหกลวดไปเลยครับพี่
แหกลวดไปเลยก็มีเหมือนกัน
อืม แต่ตัวขนสั้นๆนี้ก็จะจำหน่อยว่าขนมันสั้น
นั่นแหละ นี่เท่าไรตัวผู้นี่ตัวผู้ดูๆเนี้ยไม่เท่าไรเดือนกว่าก็เริ่มปัก
อ๋อ
เริ่ม20 กว่าตัว
ครับครับครับ ครับ เอาอย่างนี้สมมติว่าเพื่อนๆเขาดูแล้ว เขาสนใจอยากจะเลี้ยงแกะแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนดี อยากจะมาซื้อ อยากจะมาอุดหนุนคุณลุงสมควรเนี่ย มีปล่อยบ้างไหมครับ
ไม่เราพูดเร็ว
มีปล่อยบ้างไหม
ก็แม่ก็จะมาหาก็จะปล่อยให้อยู่สองแม่สามแม่ก็บอกให้ได้
ประมาณเท่าไหร่ครับ แม่หนึ่ง
แม่ก็5,000ขึ้นถึง 6,000ถ้าคนเฮี้ยนก็6,000 ถึง
ตัวละ5,000 อ๋อ
6,500
คนเฮี้ยนสวัสดีครับผม ขนเหี้ยนนี่ก็6,000ถ้าขนธรรมดาก็5,000ที่ปล่อย แล้ว ตัวผู้ล่ะครับ มีปล่อยเนื้อไหมครับ
ตัวผู้ตอนนี้ยังมีอยู่แต่ว่าน้ำหนักมันยังน้อย
ยัง อ๋อยังน้อย
ให้ได้สัก30 หรือ35ขึ้นไปเราจะได้ตังค์
อ๋อครับ
ต่อโลตอนนี้ได้โล130
ที่นี่ขายโล130เลย
นะครับ
โอ้ทำไมแพงจังครับ
มันขึ้น เมื่อตอนนั้นโล110
อ๋อ
100จริงๆ115ตอนนี้ 130จับไปมา2
อ๋อ
วันก่อนเนี่ย
โอ้
จับไป5
ผมเคยเห็น เคยต่ำได้90 80 90ก็มี
เมื่อตอนนั้นแค่80 90แต่ตอนนี้ขึ้น 130แล้ว
โอ้ตอนนี้แพงเนาะ โอ้ ราคาดีเลย
ราคาดีก็พอได้
ขายทีก็ได้หลายบาทเลย
หลายบาท
อืม
ถ้าตะพูเรามีเยอะก็ได้เยอะ
ครับครับ อ๋อ คุณลุงสมควรมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีแต่ก็ผู้บาน
เดี๋ยวผมจะขอกลับไปบ้านเนาะ เดี๋ยวเบอร์ติดต่อผมจะติดต่อแปะไว้ท้ายคลิปนี้ให้นะครับ ใครอยากจะมาที่นี่บอกที่อยู่อีกทีครับ คุณลุง ที่อยู่ตำบลอะไรนะครับ ตรงนี้
ตำบลเขาแหลม
ตำบลเขาแหลม
หมู่2ตำบลเขาแหลมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี
หมู่2ตำบลเขาแหลมอำเภอชัยบาดาลจังหวัด ลพบุรีนะครับ เบอร์โทรเบอร์อะไรนะครับ คุณป้า
065
065 อันนี้คุณป้ามาทีหลังนะครับ
692
065
692
ครับ
4098
4098 นะครับ
แล้วอันนี้มันเหมือนมันแห้งแล้งแล้วไง
อ่ะเราจะพาไปดูคอกแกะเนาะคุณลุงเนาะ ตัวนี้คุณลุงก็จะล้อมด้วยเป็นเหล็ก
ลวด
ลวดเหล็กตะข่ายเนาะ
ตะข่าย
ก็ประมาณสักเมตร 50ใช่ไหมหรือ2 เมตร
เมตร20เฮ้ยเมตร50เมตร50 นะ
ประมาณเมตร50 อยู่เนาะ
เมตร 50อยู่
อยู่นะครับบางที
มันไม่ ฝั่งนี้เมตร20มันไม่ได้เอาสูงเท่าไหร่
คนเขาอยากจะไปเลี้ยงเขาอยากจะดูว่าควรจะทำคอกยังไงอย่างเงี้ยเราก็จะพาดูก่อนเนาะไปคุณลุง นี่ก็จะเป็น โรงเรือนตัวนี้ใช้ทุนเยอะไหมครับคุณลุง
ลงไป10,000 กว่าครับ
10,000 กว่าบาทเอง
10,000 กว่าบาท15,000
ก็เป็นโรงเรือนไม้เนาะไม้ไผ่กับไม้
พอไม้ก็ของมีอยู่ด้วยแล้วก็จ้างแต่ค่าแรงเฉย พอมีไม้ก็ของต่อเติม
นี่ทุกคนข้างบนก็จะเป็นเมทัลชีตเนาะ
นั่นแหละ
แล้วแต่หลังคาก็ได้ หลังคาธรรมดาก็ได้แล้วแต่ที่
แล้วแต่จะลงทุน
จะลงทุนนะครับผมจะพามาดูนี่คือนี่เขาก็จะนอนอย่างนี้เลย
นอนอยู่กับพื้นอย่างนี้ ตอนนี้ก็คอก
เช้ามาคุณลุงก็ต้องปัดขี้ออกใช่ไหมครับ
ตอนเช้าเราต้องกวาดทีออกรวม
อ๋อ
ออกให้มันสะอาดตอนลมพัดมันไม่แห้งไง
ครับ
ไม่ให้มันเปียก
ที่นี่มียุงเยอะเหรอครับเห็นใส่
มีต้องใช้หลอดไฟ
นี่ทุกคน
แต่หน้าฝนมีแต่ว่ามีไม่เยอะเพราะมันไกลสระ
ใครคิดจะเลี้ยงแกะนะครับก็เอาตัวอย่างคอกนี้ไปประยุกต์ได้เนาะ
ไปหน่อย
ก็จะมีไฟไล่ยุงไหมครับตรงนี้ แล้วก็มีมุ้ง แล้วก็มีคอกอนุบาลเนาะตอนนั้นจะเป็นคอกอนุบาลนะครับ
ตอนออกใหม่ก็จะใส่คอกน้อยไว้แม่มันแข็งแข็งแล้วจะออกไปตะพุงใหญ่
ความกว้างนี่สักเท่าไหร่ดีครับคุณลุงตรงนี้
แต่
5 6 6 เมตรได้ไหม6
16 ศอก
คูณ 6ได้ไหม
อันนี้8 ศอกความกว้างนะ8 ศอกต่อห้องหนึ่ง
4 8 นี่8 เมตรเนาะประมาณ8 เมตร เดี๋ยวเอาสัก8 คูณ 8แล้วกันนะครับบรรจุได้กี่ตัวครับตัวนี้
140 กว่า
เป็นร้อยเลย
เนี่ยมันยังไม่เต็ม
นะครับทุกคน
140 กว่ายังไม่เต็มเลยเพราะมันนอนแล้วมันหน่อยเดียว
ประมาณ8 คูณ 8 เมตรนะครับบรรจุได้ อ๋อมันนอนนิดเดียว
มันนอนแล้วมันจะหน่อยเดียวมันจะนอนทับกันโต๊ะกัน
ครับ
เราปล่อยเลี้ยงก็ดูเหมือน
ตัวนี้จะเป็นคอกอนุบาล แล้วก็จะมีคุณลุงก็จะทำรางอย่างนี้เลยเนาะ รางเอาไว้ใส่ฟางใส่หญ้าเนาะ
ล้างใส่ฟางใส่หญ้า
ก็เหมือนรางวัวรางอะไรเลย
นั่นนี่เหมือนกัน
นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้
ถ้าทำต่ำกว่ารางวัวนั่นแหละรางวัวมันจะสูง
จะเป็นช่องให้เขาลอดกินได้นะคุณลุงเนาะ
นั่นนี่
ประมาณฝ่ามือเดียว นี่ทุกคนใครคิดจะเลี้ยงแกะก็สามารถนำคอกตัวอย่างนี้ไปประยุกต์ทำได้นะครับ นี่คือบรรจุได้ประมาณ100 ตัว ใครที่เลี้ยงสัก5 ตัว 10 ตัวลองดูก็เฮ็ดทำเล็กๆ
ทำน้อยๆทำน้อยๆพอเหมาะ
ทำน้อยๆได้นะครับ นี่ ส่วนใครยังไม่มีพ่อแกะแม่แกะก็มาติดต่อคุณลุงสมควรได้เนาะ
ครับ
ก็อยู่ติดถนนเลย
อยู่ติดถนน
เส้นชัยบาดาลนะครับ
ชัยบาดาลเชิญชัยบาดาล
นี่ตัวอย่างนะครับไม่ยากเลยนะครับ มีมุ้งอะไรเขาเรียบร้อยเป็นคอกดินด้วยนะครับนี่ป่ะคุณลุง นี่ รางน้ำคุณลุงไว้ไหนเนี่ย
รางน้ำอยู่นอก
อ๋อก็จะมีรางน้ำตั้งหาก
กระถาง ตอนไหนหิวแล้วมันรู้มันจะวนออกไปกินเองถ้าเปิดคำก๊อกเปิดก๊อก
อ๋อนี่นะทุกคน ก็จะเป็น
เปิดก๊อกใส่ไว้
ท่อน้ำเนาะ
พอน้ำธรรมดาประปามาจะเปิดใส่
อ๋อครับ นี่ก็ส่วนเป็นบริเวณด้านนอกเขา ส่วนเขาจะออกตากแดดตากอะไรก็แล้วแต่เขาเนาะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงสมควรมากๆนะครับที่ได้แชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงแกะให้เพื่อนๆทุกคนได้รับฟังนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ